สวัสดีค่ะวันนี้พี่จูนนะคะ จะมารีวิวสกุชชี่ค่ะ แต่ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ มาสวัสดีพี่จูนกับ
โปเต้ครับ
วันนี้พี่จูนเอาน้องโปเต้มาแล้วนะ นี่ไตเติ้ลด้วยนี่ไตเติ้ลเข้ามา นี่ไตเติ้ลค่ะ พี่มีน้องชายสองคนนะคะไตเติ้ลกับโปเต้ วันนี้พี่จะมารีวิวสกุชชี่ค่ะ
กินเก่ง
เพิ่งได้มาใหม่ซื้อมา
ใช่
สโลว์มากเลยนะคะ กลิ่นก็เหม็นด้วย
เฮ้ย
อันนี้ชิ้นละสิบบาทนะคะเป็นของปลอมค่ะ ไม่ใช่ของแท้
ของแท้
เป็นของปลอมนะคะ
ของปลอม มันเล่นได้ครับ
นิ่มมากเลยค่ะยี่ห้อนี้
ใช่
แต่ไตเติ้ลอาจจะกวนถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ น้องพี่เสียงดัง
ไม่ได้กลับไป
มากเลยค่ะ แต่เนี่ยนะคะไตเติ้ลพี่ขอเวลาแป๊บนึงนะคะขอเวลานอกน้องไตเติ้ลมากวนค่ะ นั่งก่อนนั่งก่อนนะคะน้องไตเติ้ลโอเคมาอันนี้จะเป็นหน้ายิ้มที่มันอ้าปากนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นหน้ายิ้ม
กันนะครับ
แบบมีตานะคะ แต่ตามันหลุดหายซื้อมา
แต่ เหมือนดับเลยครับ
แต่คิ้วก็จะสวยหน่อยและปากนะคะ พี่ว่าลายนี้น่ารักถ้าตามันไม่หลุดนะคะ เออ ต้องยืนแล้วค่ะ พี่จะถ่ายไม่เห็นหน้านะคะ แต่สโลว์มากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นหน้ายิ้มอ้าปากนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ สโลว์เหมือนกัน ของปลอมเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดสิบบาทนะคะ ถ้าซื้อสองก็ยี่สิบ โอเคสำหรับวันนี้พี่จูนกับโปเต้ พี่จูนกับ
โปเต้
ขอลาไปก่อน
แล้วก็จะเต้นด้วย
สำหรับวัน วันเอ้ยไตเติ้ลอย่าจับนะคะสำหรับวันนี้พี่จูนกับโปเต้และไตเติ้ลก็ขอลาไปก่อน
โอ้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เย้